One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้มาพบคุณครูนะครับ วันนี้เป็นคลิปวิดีโอการทดลองนะครับ เนื่องจากต้องใช้อุปกรณ์และก็ใช้เวลานิดหนึ่ง คุณครูก็เลยจะทำเป็นคลิปวิดีโอการทดลองนะครับ การทดลองง่ายๆ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะครับ มีสำคัญหลักๆเลย ครูกำหนดไว้อยู่ในกำหนดการเรียนรู้รายชั่วโมงแล้วหนึ่งขวด น้ำดื่มขวดเปล่านะครับ เป็นขวดคริสตัลนะครับ ขวดคริสตัล อันนี้ครูแกะออกมาแล้วนะครับ ขวดคริสตัลนะครับแปดบาทนะครับ ไซส์นี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ขวดแปดบาท อันนี้คืออุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่สองคือดินน้ำมัน เด็กๆจะใช้ reuse แบบคุณครูก็ได้นะครับ reuse แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ถ้าเด็กๆมีอยู่แล้ว หรือถ้าไม่มีเด็กๆกำหนดไว้ <coughs> คุณครูกำหนดไว้อยู่แล้วว่าใช้สองก้อนนะครับ ก็เรามาใช้วันนี้ก่อนหนึ่งก้อนนะครับ ครูก็แบ่งออกมาเป็นก้อนเล็กๆหนึ่งก้อนแล้ว เทปกาวนะครับ จะเป็นเทปกาวใสที่เด็กๆใช้เมื่อครั้งที่แล้วก็ได้นะครับ หรือเทปกาวหนังไก่แบบนี้นะครับ หรือเทปกาวผ้าแบบนี้ได้หมดนะครับ ถ้าเด็กๆมีอันไหนนะครับ ใช้อันนั้นได้เลยนะครับ กรรไกรนะครับ กรรไกร นะครับ นี่ครับ ดินสอ ดินสอไม้ ดินสอไม้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่คุณครูเตรียมไว้คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์ แต่ว่าถ้าเด็กๆจะใช้คัตเตอร์เนี่ยนะครับ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะ แต่ถ้าหนูใช้กรรไกรนะครับ ใช้กรรไกรก็เด็กๆสามารถใช้กรรไกรได้ด้วยตัวเองเลย อุปกรณ์มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงคือน้ำนะครับ เป็นน้ำเปล่าธรรมดา ครูก็ใช้ขวด reuse เอานะครับ มาตัดขวด อันนี้เป็นขวดไซส์คริสตัลเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้โฆษณาน้ำดื่มนะ อันนี้เด็กๆนะครับ ไม่ได้โฆษณานะ เพราะว่าขวดเราจะได้ใช้เหมือนเหมือนกันนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้เหมือนกัน ขวดน้ำดื่มครับ อุปกรณ์เรามีแค่นี้ครับ กิจกรรมของเราวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทดลองที่ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรื่องอะไรนะครับ เราจะมาพิสูจน์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะ มาดูขั้นตอนการทดลองกันเลยนะครับ คุณครูขอขยับอุปกรณ์มาไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อให้มีพื้นที่ในการทำงานนะครับ มีพื้นที่ในการทำงานนะ อันดับแรกครับ เด็กๆปากกาเมจิกเนี่ยจำเป็นไม่ต้องจริงๆแล้วไม่ต้องใช้นะ แต่คุณครูจะเอามาขีดเพื่อให้เห็นว่านักเรียนจะต้องตัดตรงไหนนะครับ ขวดคริสตัลหนึ่งขวดแปดบาทครับ คริสตัลหนึ่งขวดแปดบาทเนี่ยนะครับ หรือเจ็ดบาทในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ขวดไซส์นี้นะครับ เด็กๆจะต้องตัดตรงนี้ครับ ตัดตรงนี้นะ นะครับ ครูขีดเส้นไว้แล้วนะครับ ขีดเส้นไว้แล้ว ตัดตรงนี้นะครับ ตัดให้เป็น นะครับ สองชิ้นนะครับ แยกออกเป็นสองส่วนตรงนี้นะครับ อ่า ตัดจากจุดนี้นะครับ ตัดจากจุดนี้นะ นะครับ ตัดจากจุดนี้ โอเค คุณครูขีดเส้นไว้แล้ว ดังนั้นนะครับปากกาก็จะไม่มีประโยชน์ละ แล้วก็เก็บไว้นะครับ เราจะใช้กรรไกร ถ้าเด็กๆใช้กรรไกรนะครับ เด็กๆต้องมีวิธีการตัด ถ้าจะใช้กรรไกรตัดนะครับ เราต้องใช้วิธีการคือตัดเข้าไปให้มันเป็นรูก่อน ลักษณะแบบนี้ แล้วค่อยจิ้มกรรไกรเข้าไป อันนี้แนะนำวิธีการใช้กรรไกรนะครับ แต่ถ้าเราใช้คัตเตอร์ เด็กๆคนไหนใช้คัตเตอร์เป็นหรือผู้ปกครองช่วยก็ใช้คัตเตอร์ตัดได้ปกติเลย ดังนั้นครูจะใช้กรรไกรดีกว่า จะได้เหมือนเด็กๆนะครับ ถ้าใช้คัตเตอร์คุณครูก็ตัดเลยนะครับ ตัดอย่างนี้เลยนะครับ ตัดลงมาเลย อันนี้ก็จะระวังมือเรานิดนึง แต่เด็กๆใช้กรรไกรดีกว่า พอเราเจาะรูเสร็จแล้วปุ๊บ เราวิธีการของเราก็คือตัดตามเส้นเลยครับ มันจะมองเห็นใสๆตามเส้นเด็กๆ เห็นไหมครับ มองเห็นใสๆตามเส้น ตัดตามเส้นเลยนะครับ ตัดตามเส้น ใช้กรรไกรนะครับ ใช้กรรไกรนะ คุณครูก็จะใช้กรรไกรตัดตามเส้นนะครับ กรรไกรของครูอันใหญ่หน่อย ของเด็กๆอันเล็ก ก็มีค่าเท่ากันนะครับ ผลการทดลองของเราจะเหมือนกัน เราจะมาเล็ม เล็มขอบนิดนึง อย่าให้มันมีเศษนะครับ อย่าให้มันมีเศษนะ เศษที่มัน เอ่อ เป็นเส้นๆออกมาเนี่ยครับ อย่าให้มันมีเศษนะครับ โอเค เล็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆลองดู อย่าเอามือลูบนะนะครับ เด็กๆลองดูนะครับ อ่า เส้นเรียบร้อยแล้ว นี่มันจะมีเส้นนะครับ เป็นขรุขระ ดังนั้นเรามาเล็มนิดนึงนะครับ วิธีการเล็มของครูก็ค่อยๆตัดไปนะครับ ใช้กรรไกรค่อยๆตัดไปครับ เล็มให้มันเรียบร้อย เพราะว่าเมื่อกี้มีรอยที่เป็นขรุขระอยู่ ครูก็เล็ม เล็มนะครับ เล็มให้มันมีความเรียบร้อย ผิวของปากขวดที่รอยรอยที่เราตัดก็จะเรียบนะครับ อ่า โอเค ตัดเสร็จแล้ว โอเคครับ ได้สองส่วนละ เรียบละ อันนี้คุณครูเอามือลูบได้ละนะครับ ลูบได้ละ เมื่อกี้ยังเป็นขรุขระอยู่นะครับ เอาละ กรรไกรไม่ใช้แล้ว เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เก็บไว้ ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปเราจะใช้ดินน้ำมันเด็กๆ ดินน้ำมันครับ หนึ่งก้อนนะครับ หนึ่งก้อนนะ เอาก้อนเล็กก่อน ก้อนเล็กนะครับ คุณครูก็จะเอาฝามันออกมาเด็กๆ เอาฝามันออกมานะ เราจะไม่ใช้ฝามัน แต่ตอนนี้เราจะเอาฝามันออกมาก่อน อ่ะ เราเอาดินน้ำมันมาครับ ก้อนเท่ากับประมาณฝาขวดของเรานะ จากนั้นเรามาทำให้มันเป็นทรงกลมเหมือนกับฝาขวดของเราครับ อ่า ทรงกลมนะ วิธีการทำง่ายๆ ให้มีขนาดเท่ากับฝาขวดของเรานี่แหละ ทรงกลมใหญ่ ใหญ่กว่าฝาขวดเล็กน้อยได้ วิธีการดูมือคุณครูครับ ครูจะคลึง เอ่อ ดินน้ำมัน จากนั้นครับ ก็จะทำให้เป็นเหมือนกับฝาขวดของเราเลยครับ นี่ทำให้เหมือนกับฝาขวดของเราเลยนะ โอเค เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วครับ มีขนาดใกล้เคียงกันแล้วเด็กๆ เห็นไหมคุณครูวางฝาขวดไปแต่มันจะหนากว่า เห็นไหมครับ ขนาดความกว้างใกล้เคียงกันนะครับ จากนั้นขั้นตอนนี้สำคัญมากเด็กๆ เด็กๆฟังคุณครูดีๆนะ เราจะเอาดินน้ำมันก้อนนี้ ฝาขวดเราไม่ใช้ละ เราเก็บไว้ครับ เก็บไว้ด้านข้างนะ ดินน้ำมันก้อนนี้ครับ เราจะเอาไปใส่ข้างใน ข้างในขวดแบบนี้ครับ ข้างในขวดนะ วางลงไปเลยนะครับ วางลงไปเลยนะ นิ้วเด็กๆสั้นเนี่ย เด็กๆต้องใช้ใช้นิ้วกดเข้าไปครับ อีกนิ้วหนึ่งเราจะคอยดันตรงนี้ไว้นะโอเคนะครับ คอยจับตรงนี้ไว้แล้วดันตรงนี้ไว้ จากนั้นคุณครูจะตรงนี้ครับสำคัญมากๆเด็กๆสำคัญมากๆเด็กๆฟังนะ คุณครูจะอุดดินน้ำมัน ไม่ให้นะครับ ไม่ให้มีช่องว่าง คุณครูจะอุดแล้วครับ กดลงไปแน่นๆเลยเด็กๆ กดลงไปแน่นๆเลยครับ จากนั้นครูจะสังเกตว่าคุณครูจะ คลี่มันออกมานะครับรีอ่าคลี่มันออกมาแบบนี้อ่า รีดมันออกมาคลี่มันออกมาครับ โอเค ครูมั่นใจแล้วว่าคุณครูอุดไม่ให้เกิดช่องว่างเรียบร้อยแล้ว อ่าอุดไม่ให้เกิดช่องว่างเรียบร้อยแล้ว ทดสอบทีนี้เราจะทดสอบง่ายๆว่า ไม่ให้เกิดช่องว่างถูกไหมครับไม่ให้เกิดช่องว่างไม่มีช่องว่างแล้ว ทดสอบง่ายๆคุณครูก็จะเอาน้ำมาเทลงไป โอเคนะคุณครูคุณครูเอาเทน้ำเทน้ำลงไปนะครับพอคุณครูเทน้ำลงไปปุ๊บ โอเค น้ำไม่หกลงมาแล้วเด็กๆเห็นไหมครับ น้ำไม่หกลงมาแล้วนะ น้ำไม่หกลงมาแล้วนะครับ น้ำไม่หกลงมาแล้ว เรียบร้อยนะ ครูก็จะเทคุณครูก็จะเทน้ำกลับลงไปอ่าเทน้ำกลับลงไปครับ โอเค เป็นอันว่าขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเหมือนกันครับ เราจะเจาะรูของมันให้เท่ากับนะครับ ให้เท่ากับ ขนาดรูของดินน้ำมันให้เท่ากับรูที่ดินสอเข้าไปได้ คุณครูก็ใช้วิธีการนะอันนี้สำคัญมากๆเด็กๆ เด็กๆตั้งใจฟังนะครับ อย่ากด นะครับ อย่ากดลงไปนะ จะเจาะรูให้มันทะลุลงมานะครับ จะใช้วิธีการหมุนเด็กๆ ดูมือคุณครู ค่อยๆหมุนเหมือนดอกสว่านครับ นี่หมุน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 ครับ หมุนนะหมุนหมุนครับ หมุนลงไปครับ หมุนลงไปหมุนลงไปครับ หมุนหมุนกลับซ้ายขวาหมุนเหมือนดอกสว่านเลย ห้ามกดนะเด็กๆ ห้ามกดนะครับ ห้ามกดนะ เด็กๆดูว่าตอนนี้ดินสอคุณครูทะลุลงไปแล้วเห็นไหมดินสอคุณครูทะลุลงไปแล้ว นะครับ ดินสอคุณครูทะลุลงไปแล้วครับ จากนั้นคุณครูก็จะหมุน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 เพื่อเอามันออกมาอีกครั้งหนึ่งออกมาแล้วครับ โอเค เรียบร้อย ดินสอของเราใช้เสร็จเรียบร้อยเราก็เก็บไว้ เด็กๆสังเกตจะมีรูทะลุมามองฝั่งนี้ อ่า รูจะทะลุเห็นไหมครับ ทะลุเลย ทะลุเลยครับ โอเคนะ เรียบร้อยนะครับโอเค เห็นแล้ว จากนั้นขั้นตอนสุดท้าย เราจะเอาส่วนที่เป็นปากขวดตรงนี้มาวางด้านบนตรงนี้ครับ และเราจะนำเทปกาวนะครับ คุณครูใช้เทปผ้า ถ้าเด็กๆมีสกอตเทปหรือกาวหนังไก่แบบนี้เทปผ้าเอ่อเทปกาวหนังไก่แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ คุณครูก็จะใช้เทปกาวหนังไก่แล้วกัน นะครับ คุณครูใช้เทปกาวหนังไก่แล้วกัน ดึงง่ายดีคุณครู ฉีกง่ายดีไม่ต้องใช้กรรไกรนะครับ ฉีกเลย คุณครูจะแปะไว้ ด้านหลัง แปะไว้ด้านหลังหนึ่งชิ้นครับ ด้านหลังก่อนนะ แปะไว้ด้านหลังแบบนี้ อ้าวคุณครูหมุนให้ดูครับ แปะไว้ด้านหลังหนึ่งชิ้นแบบนี้ก่อน เพื่อยึดให้มันติดกันครับ เพื่อยึดให้มันติดกันสองชิ้น เพื่อยึดให้มันติดกันนะ จากนั้นครับ คุณครูก็จะติดฝั่งตรงข้าม คุณครูเอามือกดลงด้วย สังเกตนะครับ ก่อนคุณครูจะติดนะคุณครูจะเอามือกดลงแน่นๆ แต่ไม่ได้กดแรงนะครับ กดลงพอให้มันแน่นนะ กดลงพอให้มันแน่นครับ พอกดเสร็จปุ๊บ เอาละ ขั้นตอนสุดท้ายในการเตรียมการทดลองของเรา เราจะดึงดินน้ำมันออกมาเยอะหน่อยคราวนี้ ดึงดินน้ำมันออกมาเยอะหน่อย โอเคครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะ ในการทำอุปกรณ์ของเรา ครูจะคลึงให้เป็นเส้นเหมือนกับดินสอเลย คลึงให้มันเป็นเส้นครับ คลึงให้มันเป็นเส้นนะ คลึงให้มันเป็นเส้นครับ โอเค คลึงให้มันเป็นเส้นครับ คลึงให้มันเป็นเส้น เอาละ พอให้มันวนรอบได้เด็กๆ พอให้มันวนรอบได้ วนรอบเสร็จปุ๊บ โอเค พอวนรอบเสร็จปุ๊บ คุณครูก็จะตัดทิ้ง อ่า วนรอบเสร็จปุ๊บ คุณครูก็จะตัดทิ้ง ตรงนี้สำคัญที่สุดครับ สำคัญที่สุดเลย เด็กๆ คุณครูขอย้อนไปก่อนนะ ขอย้อนนะครับ โอเคนะ คุณครูวนรอบเสร็จแล้ว คราวนี้เด็กๆ เพื่อให้เด็กๆมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเนาะ แต่ถ้าเด็กๆทำเองเด็กๆก็จะเห็น มันจะมีรอยต่อระหว่างชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองอยู่ตรงนี้ เด็กๆมองสังเกตนะครับ คุณครูใช้ปากกาขีดเส้นมานะครับ จะมีรอยต่ออยู่ เด็กๆเห็นไหมครับ รอยต่อระหว่างชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองเนี่ยครับ รอยต่อสองชิ้นต่อกันอย่างนี้ เด็กๆ รอยต่อตรงนี้ครับ เราจะใช้ดินน้ำมันของเราที่เป็นเส้นนะครับ ไปอุด แบบนี้ครับ อุดที่รอยต่อของเรา การใช้ได้ เอ่อ การใช้ดินน้ำมันเทคนิคคือ ถ้าเด็กๆมีดินน้ำมันอยู่แข็งๆ เด็กๆมีวิธีการยังทำยังไงให้ดินน้ำมันมันอ่อนนิ่ม เด็กๆต้องไปหาวิธีการเอาเองนะ คุณครูยังไม่บอกนะครับ จะทำยังไง เพราะถ้าดินน้ำมันแข็งการทดลองนี้อาจจะล้มเหลวได้นะครับ ดินน้ำมันของคุณครูต้องอ่อนนิ่ม โอเคนะ เอาละ เมื่อคุณครูวางตามเส้นเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะทำอย่างนี้ครับ คุณครูจะวางในลักษณะเฉียงมือแบบนี้ แล้วคุณครูก็รีดครับ รีดให้ดินน้ำมันครับ ติดกับทั้งสองอันครับ ติดกับทั้งสองอันคือติดกับส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สอง สำคัญมากคือจะไม่ให้มันมีนะครับ จะไม่ให้มันมีช่องว่างของอากาศเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวคุณครูจะรีดนะครับ อันนี้จะใช้เวลานิดนึงเนาะ เด็กๆดูคุณครู คุณครูจะไม่อธิบายต่อแล้วนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ เอาละคุณครูเสร็จเรียบร้อย ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งว่าจะไม่มีช่องว่างนะครับ จะไม่มีช่องว่างเกิดขึ้นนะครับ จะไม่มีช่องว่างเกิดขึ้นนะอ่ะทีนี้เด็กๆมอง จะมีรูเห็นไหมครับ เด็กๆจะเห็นรูนะครับ เห็นรูตรงนี้ ทะลุมาถึงก้นขวดเห็นไหมครับ เห็นรูนะ เห็นรูนะครับ โอเค เรียบร้อยละคุณครูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คุณครูจัด ชุดการทดลองของครูเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยคำถามคุณครูถามว่าตอนนี้ชุดการทดลองของครูเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ นะ <coughs> เดี๋ยวจะมีเด็กๆสงสัยคุณครูนิดนึง ดินสอเป็นดินสอไม้ปกตินะครับ ดินสอไม้ไซส์ปกตินะครับ ดินสอไม้นะ อย่าลืมนะครับ ตอนที่หมุนนะครับ เมื่อกี้ คุณครูลืมย้ำไป ดินสอไม้นะครับ เป็นดินสอไม้ ถ้าไม่ใช้ดินสอไม้ ใช้สีดินสอก็ได้นะครับ สีดินสอนะครับที่เป็นดินสอไม้เหมือนกัน ไซส์ปกติขนาดนี้ที่เราใช้กันปกตินะครับ ดินสอ เอช บี ธรรมดา สอง บี ธรรมดานะครับ ไซส์นี้นะ โอเคนะ อันนี้คุณครูต้องย้ำเป็นพิเศษ และที่สำคัญมาก เราอุดเนี่ยครับ ดินน้ำมันนะครับ อย่าให้มีช่องว่างของอากาศเกิดขึ้นอากาศ เราเข้าใจว่าเราต้องเข้าใจว่าเราต้องเรียบที่สุดแนบนิด แนบสนิทไปที่สุดเลยเห็นไหมครับ อย่าให้เกิดช่องว่าง คำถามคุณครูถามว่า ถ้าคุณครูเทน้ำลงไป ส่วนข้างบนเนี่ยฮะ เทจนเต็มเลย ผลการทดลองที่เกิดขึ้นนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฝากให้นักเรียนทดลองแล้วนำผลการทดลองมาอภิปรายกันในคาบเรียนครับ